น่ารักนะ คุณแม่ขยับนิดนึงเอาเทวินเทวินขยับนิดนึง
ค่ะพี่แจ๊ครอบสองแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องชวิน
เทวินเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยสวัสดีเดี๋ยวเฉยเฉยห้ามตก
อยู่เฉยๆก่อนค่ะ
เดี๋ยวเฉย ตอนนี้เราเปลี่ยนทุกท่วงท่าแล้วแต่ให้เทวินอ่ะ คุณแม่ขาโอเคมากเลยมานี่
Hello, good boy.
มาอยู่เฉย
Okay.
อยู่เฉยนะแม่ ขยับไปเลยคุณแม่ขยับไปเลย
One second, one second.
เดี๋ยวเชวินอยู่เฉยนะลูกนะ นี่ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนป้าแจ็คดูให้ก่อน สามขวบกับอีกหนึ่งเดือน สามขวบกับอีกหนึ่งเดือนแล้วก็ เป็นเด็กน่ารักมากไม่เคยเจอเด็กที่ไหนน่ารักเท่านี้มาก่อนเลย แล้วถ้าโตมาเราจะ เราจะจับเขาได้ไหมเนาะหอมแก้มได้ตอนนี้เลยหรือเปล่าดูสิ หอมแก้มกันอืม
อุ้ย
หอมแก้มแล้วเดี๋ยวเราเป็นแฟนกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แจ๊คแตกอ่าง อุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยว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 
หล่ออ่ะ
นิดเดียวถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นผมเชอร์วินน่ะพี่แจ็คจะตัดเอานี้ตัดนะเดี๋ยวนะพี่แจ็คเอานี้เลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆใน Socialcam ดูนะว่าเด็กสามขวบหนึ่งเดือน เป็นลูกครึ่งเออ
เบลเยียมค่ะ
เบลเยียมไทยเบลเยียมแล้วมีเชื้ออย่างอื่นไหมคะตอนนั้นคุณแม่ได้ไปอะไรไหมคะไม่มีเชื้ออื่นแล้วนะ
อิหร่านด้วย
อิหร่านด้วยนะคะ
สามสัญชาติ
อืม
สามสัญชาติหมายความว่าพ่อคนเดียวกันไหม
ว้ายพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ตายแล้วเชอร์วินขาเอาก้มนิดนึง
ชวินก้มหน่อย
อ่านิดนึงลูกอ่ะ เฮ้ยเด็กอะไรมันน่ารักอย่างนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเดี๋ยว วิ สามขวบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไดเป่านี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เฮ้ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวดูลูกทั้งหมดแถวต้องแปลงร่าง โอ้โห นี่อะไรอ่ะ
พุ่ง ซิกแพคค่ะ
หำจับหำจับหำจับหำเดี๋ยวโตมาไม่ได้จับหำจับหำ อ่ะเดี๋ยวดูกันมันมันกระจกมันกระจกกันพี่แจ็คดูให้กัน ดูโน่นลูกดูโน่นโอ้ รักกันรักกันหันหน้าไปก่อน
เราจะลง
มองกระจกก่อนแป๊บนึง
นู่นนู่นดูกระจกนู้น
แป๊บนึงอ่ะ
แปลงร่าง
แปลงร่าง
ว้าว โอ
เอลช้า
เก่งมาก
ปล่อยพลังคอสโม
เอายังไงลูกอ่ะ มาดูนี่อ่ะกางเกงในใส่แล้วนะจ๊ะนี่ง่ามดากนะคะ มาดูง่ามดากนิดนึง
ไอ้ยา
เออ
Daddy บอก
ไป
โอ เคค่
bye bye ค่ะ
Thank you ก่อน Thank
ะ
thank you thank you กัน thank you
you bye bye
บ๊ายบ
กัน
Bye
าย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มกันโอ้ยหนัก อ่ะ bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมามีก่อน
เอามา
ระวังหัวแม่
ค่ะ
ค่ะ bye bye ค่ะ